ครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดในปีระกานะครับดวงปีพุทธศักราช 2567 นี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซีทั้งหมด3สำรับนะครับสำรับละ9ใบนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับพลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลัง เป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับและก็อย่าใช้คำพยากรณ์ไปตัดสินใดๆในการดำเนินชีวิตของท่านนะครับ และก็ขอบคุณนะครับทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับอะไรถ้าไม่ดีนะครับก็ทิ้งไว้กับคลิปนี้นะครับอะไรถ้าผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับก็มาดูกันนะครับว่าเจ้า ผู้ที่เกิดปีระกานะครับในดวงปีพุทธศักราช 2567 นี้จะเป็นในรูปแบบใดบ้างนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกล่าวมาผ่านไพ่ทั้ง9ใบในรูปแบบใดบ้างในเรื่องของการงาน ของผู้เกิดปีระกานะครับที่ส่งผลไปในถึงเรื่องของการเงินด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกของผู้เกิดปีระกานะครับ Nine of Swords นะครับอัศวิน ถือดาบนะครับก็ปีนี้มีเป้าหมายชัดเจนนะครับที่พุ่งแรงกล้าไป สู่เป้าหมายดังที่หวังที่ปรารถนานะครับที่อยากจะให้เกิดความสำเร็จนะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยเท่านั้นนะครับที่บางทีการตัดสินใจอะไรที่บางทีคุณนั้นพันเล่นหรือรวดเร็วจนมากเกินไปนะครับรวดเร็วจนเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดการผิดพลาดได้ด้วยเช่นกันนะครับแม้ว่าเราจะมีเป้าหมายชัดเจนโดยเฉพาะใครที่ไฟแรงในปีนี้นะครับที่กลับมาการเริ่มต้นของการงานใหม่ๆนะครับส่วนมากผู้ที่จบมาใหม่ๆหรือผู้ที่เริ่มทำงานใหม่ๆมักจะมีไฟแรงเสมอนะครับ ในการที่จะตั้งเป้าหมายที่จะไปสู่ของความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ใช้ดุลยพินิจอย่างรอบคอบนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรอุหนันปลาเล่นในปีนี้นะครับไม่ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวปีนี้จะปีระกานะครับอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางบ่อยนะครับในปีนี้ที่ต้องไปจัดการต้องไปเคลียร์กับปัญหาหรืออุปสรรคในเรื่องของ ที่เกิดขึ้นในเรื่องของการงานหรือธุรกิจของท่านนะครับไปต่อมานะครับ Three of Wands สามไม้เท้านะครับการรุกคืบหน้าโดยการเตรียมการโครงการวางแผนนะครับในการที่จะรุกคืบให้เติบโตมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ และก็ Two of Cups 2ถ้วยนะครับ Three of Wands สามไม้เท้า Two of Cups 2ถ้วย แล้วก็ Four of Swords 4ดาบนะครับ แล้วก็ Seven of Swords 7 ดาบนะครับ แล้วก็ Ten of Swords 10 ดาบ การตัดจบอะไรลงหรือเปล่าในปีนี้นะครับ อัศวินถือเหรียญนะครับ Nine of Pentacles แล้วก็ป้ายใบที่ 8 นะครับ The World นะครับ ความสำเร็จเสร็จสิ้นแบบสมบูรณ์นะครับ ก็เป็นสิ่งที่พึงพอใจ ให้เกิดขึ้น แล้วก็ป้ายใบที่ 9 นะครับ ในเรื่องของความสำเร็จกับการเริ่มต้นอะไรอย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีนะครับ กับไพ่1เหรียญนะครับ Eight of Pentacles นะครับ สถานการณ์ของการงานหรือธุรกิจของผู้ที่เกิดปีระกานะครับ บางทีที่ผ่านมานั้นอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่ทำให้ชาว ปีระกาไม่ค่อยกล้าเสี่ยงนะครับ ในการที่จะเดินหน้าในการที่จะตะลุย นะครับ อาจจะมีการชะเง้อชะงักชะลออะไรอยู่นะครับ ที่ทำให้ บางทีก็ข้อมูลไม่พร้อมหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ที่ทำให้ ชาวปีระกานะครับ ไม่กล้าที่จะลุยนะครับ มีการละเลละลังอะไรกันอยู่ชะเง้อชะงักอยู่นะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการเชื่องช้าขึ้นแม้จะมีเป้าหมายชัดเจนในการที่จะตะลุยไปข้างหน้าก็ตามนะครับ แต่อาจจะด้วยหรือบางทีอาจจะมีผู้ประสงค์ไม่ดีเข้ามานะครับ ที่มากัดขวางทำให้เกิดปัญหาให้ชาวปีระกาไม่ค่อยเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับ แต่ปีนี้ชาวปีระกาจะพบกับโอกาสดีๆใหม่ๆเข้ามานะครับ ในการที่จะตะลุยเดินหน้านะครับ ที่มีเป้าหมายชัดเจนแรงกล้าเข้ามานะครับ โดยการตัดจบในสภาวะของการที่มันทำให้เกิดการลังเลชะเง้อชะงักอยู่นะครับ แล้วก็มีการรุกคืบหน้ากับการเป็น ตัดจบแล้วก็เดินหน้าต่อไปกับความเติบโตนะครับ อาจจะเป็นช่วงที่หาข้อมูลอะไรมากมาย หรือบางทีอาจจะหาข้อมูลมาพร้อมแล้วในช่วงที่มีการชะเง้อชะงักอยู่นะครับ พบกับหลายๆฝ่ายหาแนวความคิดความรู้อะไรมากมายนะครับ ประสบการณ์สร้างสมประสบการณ์นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นช่วงของการที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับ พลังแห่งความรักก็เป็นพลังที่ดีนะครับ ที่เข้ามาเกื้อหนุนในปีนี้ส่งเสริมนะครับ ถ้าใครที่มีคนรักนะครับ ก็พลังของคนรักก็จะหนุนส่งดวงในทิศทางที่ดี หรือถ้าใครไม่มีคนรักนะครับ ก็คนที่เป็นคนใกล้ชิดคนในครอบครัวหรือพลังของเพื่อนร่วมงานนะครับ ที่ทำกันอยู่ในองค์กรก็เป็นพลังมงคลที่เป็นพลังที่ดีนะครับ ช่วยผลักดันช่วยเกื้อหนุนนะครับ ส่งเสริมให้ไปสู่ของความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีแม้จะ เป็นช่วงของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วง ปีนี้นะครับก็จะทำให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีแม้จะเดินอย่างเชื่องช้าไม่ได้รวดเร็ว อะไรเหมือนม้าวิ่งก็ตามนะครับแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามลำดับขั้นนะครับหรือบางทีเรียกว่าเพิ่งฟื้นจากการ ฟื้นตัวก็ได้สำหรับบางคนนะครับแล้วก็ค่อยๆก้าวไปเรื่อยๆนะครับกับการเริ่มต้นโอกาสดีๆอย่างมีคุณค่าแล้วก็จะเกิดความสำเร็จได้ในทิศทาง ที่ดีนะครับความเป็นเวอร์นะครับความสำเร็จความสมหวังเข้ามาสมดังตั้งใจปรารถนานั่นเองนะครับ ใครที่จะการงานหรือธุรกิจที่มั่นคงอยู่แล้วที่มีความเป็นเสถียรอยู่แล้วนะครับก็มีการเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีที่ขยับขยายกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับบางคนก็จะมีการเพิ่มในเรื่องของ การทำธุรกิจกับชาวต่างชาตินะครับหรือธุรกิจออนไลน์ก็จะมีการกว้างขวางเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับก็มีความสำเร็จเข้ามาเติมเต็มนะครับไม่ว่าใครจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับก็จะเป็นโอกาสของการเริ่มต้นที่ยังมีคุณค่าในทิศทางที่ดีที่จะเติบโตรุ่งเรืองต่อไปนะครับกับตำแหน่งที่9นะครับเลขที่ตำแหน่งมงคลนะครับเกิดเริ่มต้นอย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีได้รับพลังสนับสนุนที่ดีนะครับทั้งคนรักและก็ทั้งคนในครอบครัวจากเพื่อนร่วมงานก็ตามร่วมองค์กรก็ตามนะครับก็หนุนส่งในทิศทางที่ดีก็ทำให้การงานนั้นที่จะส่งผลขยับขยายที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับก็รุกคืบหน้าต่อไปกับที่มองการไกลอยู่นะครับที่เพ่งเล็งอยู่กับการที่จะขยับขยายให้เติบโตนั่นเองนะครับก็เป็น เรียกว่าเป็นโอกาสดีๆของความเติบโตนะครับ ผลงานที่ใหญ่ขึ้นกว้างขวางยิ่งขึ้นโกอินเตอร์นั่นเองนะครับความสำเร็จทุกอย่างนะครับโลกอยู่ในกำมือของผู้เป็นเจ้าปีระกาในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับเมื่อการงานนั้น เปลี่ยนแปลงจากการชะเง้อชะงักในปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะมีการรุกเดินหน้าไป นะครับที่จะไปสู่ความสำเร็จกับการเริ่มต้นที่ดีๆแม้จะเดินอย่างเชื่องช้าสำหรับบางคนนะครับบางคนก็จะพุ่งรวดเร็วนะครับในการขยับขยายกว้างขวาง ก็ส่งผลทางการเงินในแบบใดบ้างนะครับปีนี้ของปีเจ้าผู้เกิดปีระกานะครับการเงินกับการเปิดป้าย9ใบเช่นกันนะครับเด็กถือไม้เท้านะครับระดับทางฐานะการเงินจะมีการเติบโตรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะครับและก็ความมั่นคงนะครับที่ดึงดูดเม็ดเงินจากต่างประเทศเข้ามาได้ด้วยนะครับก็อย่างที่กล่าวธุรกิจที่มีการขยับขยายไปสู่ต่างประเทศนะครับโกอินเตอร์แล้วก็ดึงดูดเม็ดเงินจากต่างประเทศธุรกิจออนไลน์นะครับก็ได้รับการขยับขยายกว้างขวางเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับก็ดึงดูดเม็ดเงินจากต่างประเทศเข้ามา1เหรียญนะครับเหมือนในเรื่องของการ งานนะครับที่1เหรียญขึ้นมาเช่นกันนะครับโอกาสดีๆนะครับกับการเริ่มต้นที่มีคุณค่าและก็ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาเงินก้อนโตๆนั่นเองนะครับบางคนโครงการสำคัญสำคัญหรือในเรื่องของการได้รับโอกาสดีๆในการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นอะไรในปีนี้นะครับหรือบางคนนั้นได้รับโอกาสการไปดำรงตำแหน่งในต่างประเทศนะครับที่จะทำให้มีรายได้ของเงินเดือนอะไรเพิ่มขึ้นมากในทิศทางที่มากกว่าเดิมดีๆเข้ามานะครับแล้วก็ป้ายใบต่อมา1ดาบนะครับ Eight of Swords นะครับโอกาสเริ่มต้นดีๆกับเส้นทางใหม่ๆของการที่จะมี สายอาชีพที่สร้างรายได้ขึ้นมานะครับแล้วก็อัศวิน ถือไม้เท้านะครับ Nine of Wands มี passion ที่ดีนะครับในปีนี้ในการที่จะทุ่งเป้าในเรื่องของการหาเงินเข้ามานะครับเรียกว่ากระตือรือร้นนะครับไม่อยู่นิ่งเฉยตลอดทั้งปีนะครับพร้อมที่จะตะลุยไม่ว่างานอะไรก็ตามนะครับพร้อมที่จะตะลุยหารายได้เข้ามาเพื่อที่จะเพิ่มความมั่นคงทางการเงินให้ดียิ่งขึ้นนะครับ และก็เดทนะครับการจบอะไรที่เป็นสภาวะทางการเงินนะครับหรือบางคนนั้นอาจจะ ดึงดูดเงินจากต่างประเทศเข้ามาหรือเงินที่มาจากความเป็นความตายของผู้อื่นนะครับที่อาจจะเข้ามาด้วยในช่วงปีนี้นะครับที่ทำให้ปีระกาได้รับเงินมานะครับ แล้วก็ไปต่อมานะครับ Seven of Pentacles นะครับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับการทุ่มเทมาก่อนหน้านี้นะครับที่จะส่งผลรายได้รายรับเข้ามาในปีนี้ให้เกิดขึ้นอย่างมั่นคงสมดังหวังตั้งใจปรารถนาเอาไว้นะครับก็มาตอบสนองในทิศทางที่ดีนะครับไปใบที่8นะครับ The Empress นะครับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ก็จะเกิดขึ้นนะครับก็อย่างที่ บางคนนั้นที่มีสภาวะทางการเงินที่อาจจะ ต้องเปลี่ยนพยายามพอสมควรนะครับที่ผ่านมาบางทีก็ชักหน้าไม่ถึงหลังบ้างอะไรบ้างต้องทุ่มเทเรียกว่าทำงานหาหัวเป็นเกลียวตัวเป็นน็อตนั่นเองนะครับที่ต้องทุ่มเทบางทีเงินก็หลั่งไหลเข้ามาไม่คล่องตัวแต่ปีนี้ก็จะจบลงนะครับสภาวะนั้นนะครับแล้วก็เดินหน้าต่อไปกับการที่ได้รับผลตอบแทนเข้ามานะครับเริ่มมีฐานะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเข้ามาตอบสนองแล้วก็สู่ความเป็น The Empress นะครับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในทิศทางการเงินนะครับมีเงินจับจ่ายใช้สอยด้วยความคล่องตัวความมั่งมีสีสุขอุดมสมบูรณ์นั่นเองไพ่ใบที่9บอกอะไรนะครับความลื่นไหล ของทิศทางการเงินที่มีเข้ามานะครับความสมดุลนะครับความเหมาะสมเกิดขึ้นเงินที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะครับเรียกว่าไม่มีลิมิตจำกัดนั่นเองนะครับไหลเข้ามาแม้จะจ่ายออกไปแล้วก็เงินเข้ามาเติมเต็มในทิศทางที่ดีอย่างคู่ควรอยู่เสมอนะครับก็ทำให้เงินนั้นผ่านมือไหลด้วยความคล่องตัวมีใช้มีจ่ายไม่ขาดแคลนนั่นเองนะครับความเป็น The Empress ก็ความอุดมสมบูรณ์การที่จะได้เป็นเศรษฐีต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับเส้นทางใหม่ๆของสายอาชีพการงานก็ดึงดูดเงินเข้ามา มากมายนะครับเส้นทางเดิมมีอยู่แล้วแล้วก็เส้นทางใหม่ก็เข้ามาโอกาสของโครงการอะไรใหญ่ๆสำคัญสำคัญนะครับโดยเฉพาะในงานที่ต้องใช้การทุ่มเทประมูลชิงมากับโครงการสำคัญสำคัญนะครับที่อาจจะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามาก้อนโตๆนะครับหรือบางคนก็ในเรื่องของ หาโชคลาภลอยนะครับเงินที่เข้ามาแบบพลุกๆนะครับในปีนี้ก็เงินก้อนโตๆที่เข้ามาสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็สร้างระดับฐานะป้ายใบที่1กับใบที่9นะครับกับการเงินที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับ ก็จะทำให้ระดับฐานะทางการเงินนั้นของชาวปีระกานะครับค่อยๆเติบโตรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆยิ่งมีขึ้นมีขึ้นเพิ่มเหมือนกับการที่ ไม้ได้แตกใบออกมานะครับ ก็เติบโตต่อไปรุ่งเรืองในทางการเงินที่ดีนะครับปีนี้อาจจะ ดึงดูดเงินเข้ามามากกว่าปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วที่อาจจะเหนื่อยมากทุ่มเทเรียกว่าแต่ว่า เนื้อสายตัว แทบขาดนั่นเองที่ต้องทุ่มเทหัวเป็นเกลียวตัวเป็นน็อตทุ่มเทกับการทุ่มเทการหาเงินนะครับแต่ปีนี้สภาวะเหนื่อยแบบนั้นอาจจะน้อยลง ตัดจบลงนะครับและเงินก็เข้ามากับการทุ่มเทเหน็ดเหนื่อยปีที่แล้วนั่นเองนะครับเข้ามาตอบผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่องในปีนี้ทิศทางที่ดีที่จะไปสู่ของความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับความเป็น DM Place นะครับความสมบูรณ์ทางการเงินเงินแจกโชคลาภพลุกๆก็เข้ามาให้ได้ด้วยนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีทางการเงินนะครับจากปีระกาในปีนี้นะครับ ก็ไปสู่ความอุดมสมบูรณ์เงินลื่นไหลเข้ามาตลอดทั้งปีไม่ขาดมือนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักนะครับ ของชาวปีระกาในปีนี้นะครับความรักโดยพอประมาณคร่าวๆนะครับกับการเปิดป้าย9ใบเช่นกันนะครับว่าความรักจะส่งผลไปในรูปแบบใดบ้างไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับ Nine of Pentacles นะครับอัศวินถือเหรียญนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมา Queen of Swords ราชินีถือดาบ แล้วก็ไพ่ใบต่อมา The Chariot นะครับ แล้วก็ Ten of Wands 10 ไม้เท้านะครับ แล้วก็ Six of Wands 6 ไม้เท้านะครับการได้รับชัยชนะเข้ามาอย่างตั้งหวังนะครับ Two of Swords 2 ดาบนะครับ ระมัดระวังบางเรื่องนะครับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะครับแล้วก็ที่จะนำมาให้เกิดความไม่สบายอกไม่สบายใจนั่นเองนะครับก็ระมัดระวังด้วยในปีนี้นะครับในเรื่องของความรักแล้วก็ King of Pentacles ราชาถือเหรียญนะครับ ก็ความเอาใจใส่อย่างมีคุณค่ากันในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ป้ายใบที่9นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรในเรื่องของความรัก นะครับก็ระมัดระวังในเรื่องของความเบื่อหน่ายนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในความรักความสัมพันธ์ นะครับในช่วงนี้ โดยเฉพาะคนที่ ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยมีอะไรที่จะเป็นเซอร์ไพรส์กันนะครับไพ่ใบแรกกับใบที่9นะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับสำหรับคู่รักบางคู่ที่บางที ไม่มีอะไรที่มาเติมเสริมเซอร์ไพรส์ให้เกิดขึ้นนะครับที่เคยดูแลกันอย่างไร อาจจะจืดชืดอย่างไรก็แบบจืดชืดกันไปอย่างนั้นนะครับก็ให้ดูกันดีๆนะครับที่อาจจะสร้างความรู้สึกให้เกิดอารมณ์น้อยๆกันเกิดขึ้นได้ในสถานการณ์ของความรักที่สร้างความเบื่อหน่ายให้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหมั่นดูแลเอาใจใส่นะครับเพราะบางทีการที่เราไม่มีอะไรก็มาเสริมเพิ่มเติมที่เป็นความโรแมนติกไม่มีอะไรที่ทำให้ชีวิตรักสดชื่นแต่ก็ผ่านไปในแต่ละวันก็ดูมันเหมือนเฉยชานะครับเหมือนไม่มีอะไรที่ทำให้ มีกระตือนความตื่นเต้นในความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะส่งผลในเรื่องของความอารมณ์ที่ไม่ค่อยรู้สึกดีสักเท่าไหร่และก็ทำให้เกิดการเบื่อหน่ายด้วยนะครับบางทีเราก็ละเลยบ้างในเรื่องของการที่ใส่ใจของคนรักนะครับหรือบางทีคนรักอาจจะไม่ค่อยมาใส่ใจเราก็ได้อันนี้ก็ดูดีๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีความรู้สึกอะไรที่มันน้อยๆนะครับก็ควรกันคุยกันปรึกษาหรือกันนะครับยืดหยุ่นเห็นความคิดของแต่ละฝ่ายเข้ามาพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงเอาใจใส่กันในทิศทางที่ดีนะครับมอบความรู้สึกดีๆเข้าหากันนะครับดูให้มีคุณค่าในความรักความสัมพันธ์ให้มีความมั่นคงเติมเต็มด้วยความเมตตาปราณีโอบอ้อมอารีเข้าหากันนะครับก็ส่งผลให้จะได้รับชัยชนะในความรักความสัมพันธ์ในทิศทางที่ดีที่จะมีความมั่นคงนะครับอะไรที่เป็นเรื่องจุกจุกจิกจิกนะครับบางคนนั้นบางทีเรื่องของโรแมนติกไม่ค่อยเติมในความรักความสัมพันธ์ของคู่รักหลายๆคู่นะครับการที่จะพูดสิ่งหวานๆสิ่งดีๆเข้าหากันสร้างความเบิกบานให้เกิดขึ้นไม่ค่อยมอบให้กันนะครับแล้วก็เฉยชากันไปเรื่อยๆแต่เรื่องที่บางทีเรื่องไม่เป็นสาระนะครับก็นำมาพูดนะครับบางทีไปพูดจากเรื่อง ไปฟังจากชาวบ้านก็คุยกันมาเกี่ยวกับเรื่องของเรานะครับแล้วก็บางทีก็ไปปฏิติประต่ออะไรกันยืดยาวนะครับแล้วก็ไปฟังมาแล้วก็เก็บมาพูดมาคุยในความรักความสัมพันธ์แล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึก ทุกข์ใจกันด้วยกันอันนี้ก็ไม่สมควรนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องที่มันไม่เป็นสาระก็ควรจะปล่อยวางนะครับมามองในสิ่งที่เป็นคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับดูแลเอาใจใส่กันด้วยความพยายามด้วยความทุ่มเทนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความอบอุ่นมีความมั่นคงอย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีนะครับที่ผ่านมาที่ใครความรักความสัมพันธ์ไม่มีโรแมนติกไม่มีความหวานที่จะเติมเต็มให้กันนะครับอยู่ในสภาวะของความเฉยชานะครับก็ควรจะมา จับเข่าคุยกันนะครับแล้วก็ปรึกษาหรือกันวางความรู้สึกที่ดีๆก้าวหากันที่จะเติมเต็มนะครับให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความชุ่มฉ่ำมีความโรแมนติกขึ้นมานะครับให้เดินหน้าไปด้วยใจชนะอย่างมีคุณค่าในความรักความสัมพันธ์นะครับอย่าปล่อยให้ความรักมันอยู่ในอาการนอยๆนะครับเพราะว่าถ้าความรักยิ่งบั่นทอนปีที่แล้วในความนอยและถ้าปีนี้ยังบั่นทอนในเรื่องของความรู้สึกไม่ค่อยสดชื่นเบิกบานแล้วก็ยังนอยๆกันต่อไปก็ยิ่งสร้างพลังลบๆให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ต่อไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น แม้นใครก็ตามที่ทุ่มเทอยู่กับการทำงานก็ตามนะครับก็อย่าทุ่มเทมากจนเกินไปนะครับก็ควรจัดสรรในเรื่องของการงาน ให้เหมาะสมแล้วก็แบ่งสรรเวลามาดูแลความรักให้เกิดความหวานความโรแมนติกเกิดขึ้นบ้างก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการพัฒนาไปอย่างมีคุณค่าด้วยการโอบอ้อมอารีเมตตาเข้าหากันนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงต่อไปชัยชนะของเราก็จะเดินไปด้วยความรู้สึกที่ดีๆเข้าหากันนั่นเองนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีปัญหานะครับที่มีความ รู้สึกที่ดีๆต่อกันก็มีการดูแลใจใส่อย่างมีคุณค่าต่อไปนะครับอย่างมี คุณค่าซึ่งกันและกันส่วนคนโสดนะครับในปีนี้ความรักความสัมพันธ์นั้น บางคนนั้นก็ทุ่มเทอยู่กับการทำงานมากกว่านะครับก็เลยไม่ใส่ใจในเรื่องของการที่จะหาความรักนั่นเองเพราะบางคนนั้นก็อาจจะมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอยู่นะครับดูแลคนในครอบครัวในบ้านนะครับที่อาจจะเป็นญาติอะไรก็ตามนะครับหรือเป็นพี่น้องอะไรที่ต้องรับผิดชอบดูแลอยู่นะครับกับภาระหน้าที่ในเรื่องของรายจ่ายจึงต้องหาเงินนะครับกับการทำงานแล้วก็ไม่มาใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับก็อยู่กันแบบโสดๆต่อไปนั่นเองนะครับ ส่วน บางคนนะครับมีการเดินทางในปีนี้นะครับมีโอกาสพบกับชาวต่างชาติได้ด้วยนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับการที่ไกลเดินทางบ่อยๆในปีนี้นะครับ อาจจะพบกับชาวต่างชาติขึ้นมาสานความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับแต่อาจจะเป็นรักที่ทำให้ต้องทุ่มเทสักนิดหนึ่งนะครับหรือรักที่ทำเกิดขึ้นมาแล้วก็จะทำให้เสียความรู้สึกบ้างนะครับอาจจะด้วยระยะทางนะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็มีในเรื่องของความห่วงใยอะไรกันนะครับด้วยระยะทางก็ทำให้เกิดความรู้สึกบางทีก็เป็นรักที่ทำให้คิดมากก็ได้นะครับก็ที่จะมีเข้ามานะครับเพราะด้วยระยะทางนั่นเองที่จะเข้ามาทำเป็นให้เป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรักแล้วก็ต้องทำความเข้าใจนะครับแม้จะเป็นระยะไกลก็ตามก็ต้องยอมรับในสภาวะนั้นนะครับให้เกิดความสุขเบิกบานอย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีนะครับ ส่วนบางคนที่เพิ่งผิดหวังมาจากปีที่แล้วนะครับ ก็อาจจะอยู่ในช่วงสถานการณ์ของการที่ อยู่ในการ สงบสติอารมณ์นะครับ อาจจะใคร่ครุ่นคิดอยู่กับเรื่องเก่าๆที่ผิดหวังอยู่นะครับ จึงยังไม่เปิดโอกาสในเรื่องของความรักนะครับ ในช่วงนี้ที่จะมีเข้ามาใหม่อย่างกล้ากล้ากลัวกลัวอยู่นะครับ กับความผิดหวังที่ผิดมา ก็อยู่ในการคิดใคร่ครวญคำนึงถึงรักในอดีตนั่นเองนะครับ นี่ก็คือสถานการณ์ของ การงานการเงินและก็ความรักของปีพุทธศักราช 2567 นี้นะครับ ของผู้ที่เกิดปีระกานะครับ ก็โดยพอประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ชาวปีระกาทุกท่านนั้นมีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีรัก มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ